นะคะเราจะมาทำนะคะเป็น
เกี๊ยวห่อหมูเด้งที่ใหญ่ที่สุดในโลกเรียกว่าเกี๊ยวหมอนข้างเลยนะ
อืมโอ้โห มาแล้ว
ดู
พร้อมยัง
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ BO YOSHI Channel ยูฮู
ชุดเชฟกูไปไหน
อันนี้มันชุดทดลองไม่ใช่เหรอ
ชุดเชฟกูไปไหน
วันนี้นะคะต้องบอกเลยว่าเราขโมยพ็อปหวานเจี๊ยบ
ฮะ
Channel มาทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นโต๊ะเตาแก๊สกระทะยืมมาหมดเลย
ถูกต้อง
เพราะว่าวันนี้นะคะเราจะทำเมนูที่ไม่ธรรมดาไม่ใช่แบบเล็กๆกระจุ๋มกระจิ๋ม
ใช่
เพราะว่าเราทำเมนูอะไร
ใหญ่
อะไรเล่า
ใหญ่ใหญ่
อะไรเมนูอะ
ใหญ่มากๆ
วันนี้นะคะเราจะมาทำนะคะเป็น
เกี๊ยวห่อหมูเด้งที่ใหญ่ที่สุดในโลกเรียกว่าเกี๊ยวหมอนข้างเลยนะ
อ่า
คืออย่างนี้ต้องบอกว่าเราได้ reference อะจาก TikTok อ่ะตอกแตกตอกแตก
อ่า
เออเขามีร้านอยู่ร้านหนึ่งซึ่งขายเกี๊ยวห่อหมูเด้งเนี่ยขายดีมากแล้วเขาทำเป็นชิ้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 นวันหนึ่งสามสี่พันตัวห้าพันตัวเขาขายตัวละห้าบาทหรือสิบบาทนี่แหละ
อ่า ดูน่ากินมาก โห อ่ะ
น่ากินมากแต่เราเอาของเขาเอามารวมร่าง
โบโยชิจะมาทำชิ้นเล็กๆแบบเขาไม่ได้
ไม่ได้ ไม่ได้
เราก็เลยอยากจะรู้ว่าแล้วถ้าสมมติเราจะมาทำเกี๊ยวห่อหมูเด้งยักษ์เนี่ย
ใช่
มันจะออกมาหน้าตาเป็นยังไงแล้วจะอร่อยแค่ไหนนะคะ
ใช่ ข้างในจะสุกหรือเปล่า
เออ
อาจแบบเท่าหมอนข้างเลย
เดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบของเราดีกว่าหมูเด้งสี่กิโลกรัม
Okay. สี่เหรอเขาจะได้จำได้ว่าสิบนะ
ใช่สี่กิโลกรัม และก็แผ่นเกี๊ยวสองกิโลกรัมรวมแล้ว
สิบกิโลน้ำอีกหน่อย
ไปเรียนใหม่ไปไปเรียนใหม่ไป
น้ำอีกน้ำอีกไง
เรานี่มันต้องจะโกงตลอดเวลาเลยไม่นับ
ไม่นับน้ำเหรอ อ้าว
ทั้งหมดก็คือหกกิโลกรัม
ดูแล้วความสามารถในการห่อกระเจียวเนี่ยเอ้ยเกี๊ยวเนี่ยเป็นหน้าที่ของพี่โบเพราะว่าพี่ยิ้มคงไม่มีปัญญาที่จะห่อเกี๊ยวอันนี้
อ่ะตามที่พี่โบคุยกับพี่ยิ้มไว้แล้วเนี่ยถ้าเกี๊ยวห่อหมูเด้งเนี่ยอันใหญ่ๆเนี่ยข้างในเนี่ยมันจะไม่สุก
เออ
เหมือนกับที่เราทำปลาต้องโกแล้วเนี่ยข้างในมันก็ไม่สุก
ใช่
เราก็เลยจะทำข้างในเนี่ยให้มันสุกก่อนโดยการเราจะเอาไปต้ม
เออ อ่า
โดยหมูเด้งหมูเด้งเราไม่มีการหมักอะไรทั้งนั้นเรากินแบบสดๆเลยแบบ original เลยนะไม่มีการหมักอะไรทั้งสิ้น
เพียว ถูก ใช่
เอาเป็นว่าเราแกะหมูเด้งสักครึ่งหนึ่งก่อนนะคะหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าถุงนี้เราจะเอาลงไปต้มก่อนเลยแกะครับ
รีดเข้าไปบีบน้ำเดือดแล้วครับพี่น้องโอ้โห จั่ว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 อันนี้ทำอะไร
ฮะ
ทำอะไร
ข้างในมันยังไม่ละลายก็เลยจะทิ่มให้มันแบบว่าผสมคลุกเคล้ากันให้มันละลาย
อ๋อ
เออมาเดี๋ยวพี่โบขอตัวจิ้มจิ้มจิ้มแบบนี้ก่อนนะคะงานนี้ต้องให้พี่ยิ้มทำนะพี่ยิ้มมาทำดีกว่าเอ้า
เป็นหมูชาชูเลยอ่ะที่ออกมาเป็นในนี่เลยเนี่ยลูกอม
เราก็รีดไปทุกคน
เออโอ้ยไม่ต้องรีดเลยรีดเดี๋ยวก็เล็กอ๋อเดี๋ยวมีอีกสองลูกหูใหญ่โตอ่ะ ตัวเดียวอ่ะเป็นหมอนข้างเลยอ่ะ
แล้วเราก็เอาไป
ใส่ซึ้งมันจะได้ประมาณนี้นี่
ประมาณนี้นะ
เอออ่ะมึงวางตรงๆเลยวางแบบที่มึงคิดว่าตรงอ่ะเอาระดับน้ำมาวางเลย
โอเคตรงละ
เออ
ฝาหม้อฝาหม้อ
เออเดี๋ยวไปเอาฝาหม้อก่อนโอเคปิดฝา
ไปเดี๋ยวพี่โบไปหาฝาก่อนนะคะไปดูนู่น
แล้วก็ทำไงต่อนะเอาเกี๊ยวมาวาง เป็นแพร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 ไว้ขั้นตอนต่อไปลุย
มาพร้อมหรือยังเพราะต่อไปเราต้องเอาหมูเด้งเนี่ยมาแปะอีกนะ
เรียบร้อย เหรอ
เออ
เดี๋ยวนะเอาหมูเด้งที่เราเหลือไว้อะ
ที่เราเหลือใช่เพราะว่าที่จะเอาไปนึ่งพร้อมกันไง
ไอ้
อะไรอ่ะ
ขาดขาด
มาเดี๋ยวเราเอาหมูเด้ง ตรงนี้นะคะมารอเพื่อที่จะเอาหมูเด้งที่มันสุกแล้วเนี่ยเอามาวางแล้วแล้วก็ม้วนทับ
เหรอ
ใช่
โอ้
ใช่ปะวะ
ใช่เปล่าวะ
<laughs>
ไม่เหมือนที่กูคิดเลยวะ
ทำไมมึงเข้าใจยากจังวะ
ใช่ปะวะ
นั่นแหละสิ
น่าจะใช่แหละ
เฮ้ยจริงเปล่า
จริง
เฮ้ยมันไม่เหมือนที่เขาคิดเลย
เอาไม่เหมือนยังไงมันนี่มันทำยักษ์นะมันไม่ใช่ทำลูกสองลูกอันเล็กนะ
เหรอเขาคิดว่าเอาอันนั้นขึ้นมาวางแล้วก็เสร็จแล้วนะ
บ้า
เหลืออีกสองถุง
ก็อันนี้ต้องเป็นเหมือนลองลองให้มันไงแล้วอันนี้ก็มาโปะอันนี้จะเป็นชั้นนอก
เอาจัดไป
ลุย
มา
พร้อมหรือยัง
ได้ สองชั่วโมงแล้วนะที่นึ่งเนี่ย
นานมากเลย
หมดน้ำไปแปดขวดแล้วนะ
ทำอันเล็กๆนี่สุกไปนานแล้ว
เออได้ขายแล้วเนี่ยกูว่าแล้วทำไมเขาไม่ทำขายกัน
มาทุกคนหนึ่งสองสาม
ไม่เห็นนะสิเดี๋ยวหยิบให้ดู
อลังการมาก
นี่ไงดูดิหมอนข้างของแท้
อืม
โอ้โห
เอานะ
ยังไม่จบนะเนี่ยเราต้องเอาไปห่อเกี๊ยวอีก
ใช่ จะยกไป
ระวังขาดครึ่งนะตัว
อุ้ย
ขาดครึ่งเปล่า โอ้โห
ว้าว โอ้ยพอดีเลยอะ
สุดยอด โอ
ว้าว
้ นี่ดูความเด้งไง
เด้งมาก
บุ๋งบุ๋งเลย
เอาแล้วนะทุกคนพี่โบจะทำการ
ห่อเลยห่อเลย
ห่อแล้วนะ นี่ไง
เอ อ
มันต้องไปได้สิวะ
ใส่ลงมา
เออ
โอ
โอ้เค
เกี๊ยวหนึ่งนะฮะ
เดี๋ยวเรามาดูกัน ตอนสุก เอาฝามาพี่น้องเร็ว
<laughs>
Later.
พร้อมยัง
ดู โอ้โห
โอ้โห
อะไรเนี่ยน้องจีบ
อุ้ยอะไรอ่ะ
อ่าโคตร้จีบ
โอ
เกี๊ยวหมอนข้าง
เขาเรียก โคตรเจ็บ
เกี๊ยวหมูหมอนข้างยักษ์
ฮะมาดูอะไรนะบอกเกี๊ยวหมู
เอาขึ้นยังไงก่อนดีวะ
เกี๊ยว
เป็นไงพ่อข้างในนี่คือหมูเด้งทั้งหมดเนี้ยหกกิโลกรัม
น่าจะสุกอะ น่าจะสุก
เกี๊ยวยักษ์
เกี๊ยวยักษ์อันเดียวหกกิโลกรัม
สุก
นะ
สุกสุก
อุ้ย
หมูเด้งมันแดงเป็นปกติสุกมันก็แดงไหม้มันก็แดง
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเราจะเอามันออกมานะคะทุกคน
นี่มาดูนี่ก่อน
อืม
ภัตตาคารนี่เขายังไม่กล้าทำอย่างเราเลย
เจ้าโถ
ปิดแก๊สเลยอ่ะทุกคน
มาดูดีกว่าว่ามันจะสุกหรือไม่สุกกับเกี๊ยวหมอนข้าง
อย่านอนจ่ายไปเนี่ย
นี่หนุนหัวได้เลยนะเนี่ย
อ่ะ
ตัวลองหนุนดิ
โอ้โห
โอ้โห
โอ้ยเหมือนหมอนจริงๆเอาเทียบกับหัว
นี่อะไรเนี่ย
ใช่ดูดิ
เอาสุเทพพี่ยิ้ม
อุ่นด้วย
เสือผืนหมอนไป
เออ
เออกินได้ด้วย
อิ่มได้หลายเป็นอาทิตย์
เออเนี่ย
อิ่มเป็นอาทิตย์
เนี่ยคงจริงเข้ามาเนี่ย
เอาเป็นว่าเราลองชิมไหม
หั่นกลางเลยไหม
ว่ารสชาติเป็นยังไงเอาเอาทีละเอาละทีละนิดละนิดก็ได้มั้งเอออ่ะละค่ะ นี่ค่ะทุกคน
สุกไม่สุกสุกไม่สุก สุกไม่สุก สุก โอ้
อ่ะลองชิม
กินแบบไม่ต้องมีอะไรเลยนะ ชิมก่อนเลยนี่กูทำเองกูต้องชิมก่อนนี่นี่
เป่าเป่าเป่า
แดง
อืม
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 เหมือนเกี๊ยวอ่ะ
ว่า ได้ยินอะไรไหม
อืม
ได้ยินไหม
ได้
ได้ยินใช่ไหม
ได้ยินเขาว่าอะไรไหม
อร่อย
อ่ะลองชิมเลยทุกคนมา
หมูมีรสชาติอยู่แล้วอ่ะตัว
ชิมเลยชิมเลย
อืม
มันมีน้ำต้องมีน้ำจิ้มไหม
ต้องมีน้ำจิ้มซีฟู้ดเงี้ยแซ่บเลยอ่ะ
ต้องมีน้ำจิ้มนิดนึง
พ่อมาพ่อมา
แล้วมีซีฟู้ดขวดไหม
พ่อพ่อเป็นอ่าซีฟู้ดน่าในตู้เย็นน่าจะมีนะนี่อ่ะ
โอ้โหเด็ดเลยพ่อ
พ่อลองชิมให้หน่อย โอ้โห เอาแล้ว
ร้อนอ่ะ
อืม
君の虜になってしまえばきっと。
เป็นการกินเขาเรียกว่า เกี๊ยวที่แบบว่าดูเป็นไฮโซ
เหมือนสเต็กเลย
เพราะต้องใช้ส้อมและมีดด้วย
แล้วดูความหั่นแบบที่นุ่มนวลเนี่ย
ระวังฟอยล์เข้าปากนะครับ
เห็นไหม เนี่ย
ดูดิ
เหมือนเหมือนเหมือนอกแกะเหมือนสันสันแกะสันสเต็กอะไรอย่างเงี้ยเลยอะ ดูดิ
ดูดีอ่ะ
ดูดิ
น่ากินนะ
หืม
อืม
เปรียบเทียบถ้าอาหาร
เหมือนโดนฟอยล์กันไม่รู้ว่ะ
แปดดาวเลย
เป็นแว่นเลยไหม
อ่าอันนี้เป็นส่วนข้างนอกที่เราพันเอาไว้
พอมันเด็ดขนาดนี้
ขอลองมั้งดีกว่าไม่ไม่เชื่อหรอกต้องลองด้วยตัวเอง
กินแบบมือเลย
หุยร้อนว่ะหุยแต่มันอมความร้อนได้ดีมากเลยอะ
อืม
เหมือนแม่แม่เหมือนฟอยล์จะติดเข้าไปด้วย
<laughs>
มันอมได้ดีมากเลยนะ
อืม
แต่ถ้าเกี๊ยวนิ่มกว่านี้หน่อยจะดีอันนี้เราปล่อยนึ่งจนเกี๊ยวนานแข็งเกินไปหน่อย
เกี๊ยวแข็งเลยใช่ไหมเฮ้ยอร่อยว่ะ
อืม
ทำเป็นเล่นแบบ
นี่สุกแล้วเหรอ
ถูกแล้ว
เขาบอกหมูเด้งถ้าเกิดจิ้มแล้วมันไม่มีเหลวๆติดซ่อมก็โอเคสุก
ใช่ถูกต้อง
ร้านนี้ให้เยอะมากนะแถมฟอยล์ด้วย
ใช่
กินดีๆระวังไฟเข้าปากนะคะ
ซื้อฟอยล์อย่างเดียวได้ปะวะ
อ่ะลากันไปด้วยคำนี้ครับที่สุดแห่งความอร่อยถ้าของก๊อปปี้ของเราไม่ดีก็ไปซื้อ
ลองไปทำตาม
original ได้เป็นตัวเล็กๆน่ารักน่ารักเจ๊ขายดูตัวสิบบาทห้าบาทนี่แหละเออแต่ของเราเป็นบิ๊กเบิ้ม
อ่า อ่าพี่บิ๊กกินกันทั้งบ้านนี่อร่อย เอาเป็นว่าถ้าใครอยากจะรู้ว่ารสชาติเนื้อสัมผัสเนี่ยมันเป็นยังไงนะคะก็ลองไปทำตามแล้วกันอาจจะไม่ต้องทำใหญ่ขนาดนี้ก็ได้อาจจะเป็นสักแค่หนึ่งโลสองโลอะไรอย่างงี้
Okay.
วันนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ boyoshi channel ด้วยนะคะเดี๋ยวเราจะมาทำเมนูยักษ์ยักษ์ใหญ่ๆอีกให้ทุกคนได้ดูนะคะวันนี้ลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
เกี๊ยวหมอนข้าง
ยูฮู